สบายดีเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องก๊อปปี้เนาะ ก๊อปปี้ก็ได้มาบ้านบ้านนาดูเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาเริ่มมากินตำข้าวปุ้น
อันนี้ น้องไม้ก็สิตำข้าวปุ้นสู่กินเนาะน้องสาวของก๊อฟก็สิตำข้าวปุ้นสู่กินเนาะพี่น้อง
กำลังล่างพักล่างข้าวปุ้นเด้อ มามา กินตำข้าวปุ้นนำกันเด้อ กำลังสิลงมือ
มาสิลงมือเฮ็ดเนาะพี่น้อง มีหยังแหน่
มี
อยากกินน่ะ
ใบละพาได้นี่
ใบละพาก็เอาแบบเป็นดอกเลยพี่น้อง
ใบละพาครับ
เอาแบบเป็นดอกเลยได้ใบละพา
กินให้มันจุอยู่ท้องเลยมีหอดหมด
ผักบงงาม
หมดเต็มอยู่
มารอลุ้นกินว่าสิ สิเป็นตาแซ่บส่ำใดพี่น้องการกินของบ่าวก๊อปปี้เนาะ ก๊อปปี้
เบิ่งจากเซฟเขากันตามแซ่บ
อันนี้คือเซฟเนาะเซฟมาน่าดูเนาะพี่น้อง
เซฟมูโบ
นี่คือจิบ
นี่ กำลังล้างแล้วปุ่น
ใส่พริกแห้งค่ะ
เมนูข้าวปุ้น
หมูพริกแห้งมีอยู่พออยู่ใช้หมูพริก
เอาหมกพริกแห้งหรือหมกพริกอันนั้น
ไม่ใช่หมูพริกดิบ
ใส่พริกดิบเอ้า
บ่มีพริกแห้งเด้อ
บ่มีพริกแห้งพี่น้องเอ้ยหน้าตามันก็สิบ่ คือหมกพริกแห้งได้หมกพริกหมกพริกหมกพริกบ่สุกอันนี้ว่าง่ายๆก็หมกพริกดิบ
หมูพริกดิบ
อืม
แต่รสชาติมันแซ่บ
รสชาติแซ่บ
<laughs> เอาแซ่บไปก่อนได้แซ่บบ่แซ่บ เทแบบเทใส่กระตุกเลยนะ
อืมเทใส่กระโตกโลดมันจัง
นะ
กินหลายคนได้พี่น้องเอ้ย อันนี้บรรยากาศต่ำเนาะถ้าเบิ่งบรรยากาศกินจักหน่อย สิสิเป็นตาแซ่บเท่าใดบรรยากาศกินคนหลายๆบรรยากาศคนกินก็สิ หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งบรรยากาศกิน
ตัวทางห้องอยู่มันมีน้ำ
แล้วได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ภาพหน้าตามันจะออกมาจั่งใด น้องไม้ซีมเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บพี่น้อง
น้องสาวกอบเองซีมแล้วว่าแซ่บ
<laughs> มาเบิ้งมาเบิ้งทายเบิ้งใกล้ๆต้นเท
มาเบิ่ง
ว่าตัวที
เบิ้งหน้าตามันนี่
กะว่าจักคนพี่น้องสิกินเบิดนี่นะ
กอบไปเดียว
กอบผู้เดียวเบิดซั่น <laughs> โอ้กอบกินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ยก๊อปปี้กินบ่เบิดซั่น ไอ้น้อง น้องไม้ก็สิ น้องสาวของก๊อฟก็สิย่อได้ย่อไปกินเลยเนาะพี่น้อง
หาอะไรกินเด้อ หน้าตามันก็จืดๆแน่
เจ้า
รสชาติมันจัดขนาดเด้อ
น้ำเลยพี่น้องไอ้ก๊อฟก็อยากได้น้ำลายเหี่ยเลย
เออน้ำลายสิเหี่ยแล้ว
ก๊อฟก็น้ำเลยเนาะก๊อฟก็อยากคือกันเนาะ
นั่งนั่งนั่งหากินน้ำลายที่เหี่ยแล้วว่ากัน <laughs> น้ำลายเฮ้ยน้ำลายอยาก
น้ำลายเฮยเลยพี่น้องเอ้ย ลงมือนะแม่ไปแถวเตี้ย
อืมมามาวิ่งมา
มาเด้อมาเด้อ ตักเลยได้
อืม
มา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 
<laughs> มามานี่นี่ มึงได้เพชรกับเพชรมึงได้พากันกินได้เสยพี่น้อง
มาพี่น้อง
<laughs> พากันกินตำข้าวปุ้น
มามา
เอามือกล้องขาวบ่
บอ
เพชรเนาะ
<laughs> ที่ธรรมดา
เขาลุยแล้วว่ะวันนี้
พูด
บ่ได้กิน
ว้า
ใช่นี่ใช่จะคนตัวนี่
เน่เน่นี่นี่นี่ที่ธรรมดาบ่นี่
พี่น้องเนี่ยมาพี่
อาตากับ
พี่น้อง
นี่พี่น้องย้ำมาพี่ว่าสัตว์พ่อ
นี่ตัวเด่นชอบ
เออ มึงแน่ตักใส่คำบักใหญ่เลยนางเห็ด
ไทยถ้วยเขาต่างหาก
กินแล้วนะ
บ่มีอย่างเพชรบ่
บริยานเพชรพูน
อีน้อย
มามาพี่น้อง ทำใหญ่ๆแบบนี้จังแซ่บ
กินได้บ่พุ่น บ่กิน
น่ากินบ่เป็นดอกมันเผ็ด
ซื่อๆอยู่
โอ้ยยานบ่อิ่มพูน
อย่าใส่ร้ายลูก
โอ้คำใหญ่ บ่เผ็ดบ่ลูก
บ่บ่
เอายุบเอาอีแม่ลูก
อืมบ่าวก็ผัดบ่เอาออกให้ได้บ่
จับมันนิ่ง
เอาถ้วยมาเขาต่างหาก
เอาถ้วยมามาแบ่งให้ครับน้องบัวกับอันนี้ก่อน ถูกไหม
เออ
บัว บัวเอามือลุยบ่ได้ไว้น่ะ
เนี่ยอีแม่ไปเอามาให้เลย กินอย่างแซ่บอย่างนัวเลยเออ
โอเคโอเค
ไม่อยากได้ไม่ย่อยใจเลย เพชรไปล้างมือลูกล้างมือ
ก็ยังบอกแล้วมันเผ็ดเผ็ด
เพชรล้างมือ
เด้อ
เป็ดและ
น้าโอ่งเด้อน้าอ่างเด้อ
มามา กินตำกับปุ่นเด้อ
เพชรเพชร
เอา มาเอาบวงทั้งนี้ละ
ไปล้างมือ
ข้าวกับแก้มกันนั่น
ตั้งให้บ่ไหม
ข้าวปุ้นแบบอะไร ตัดเลยนะนี่
เป็นอะไรกินเลยแซ่บอยู่บ่ทางนั้นนะก๊อฟ
แซ่บพี่น้อง
เออ
มามาพี่น้องมากินข้าวตำข้าวปุ้นกัน หน้าตาก็สิบ่ค่อยน่ากินไปได้แต่มันก็เป็นหมกพริกสดพี่น้องไง มันก็สิบ่แดงคือหมกพริก ชุก
นะฮุ
เอามาก็เอาไปกินกับบัวแล้วนั่งกินอยู่เด้อ
เผ็ดนะ
เพชรได้
อย่าให้มันเหี่ยใส่
บัวไปล้างมือเลย
นี่แล้ว
อย่ามันเหี่ยใส่สาดเด้อ
เพชรบ่ไหว
ป้วนเอาแบ่ง
เดี๋ยวได้ไม่เท้าแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ถือว่าครึ่งขันว่าบ่แซ่บปานใดแล้ว
เด้อดีแน่มาใหญ่กันเลย
ขอไล่จักไล่ในเขาว่าแซ่บ
เขาไล่ไหม
ให้ไล่ได้ไหม
แล้วบ่จักไล่
ยกโป้
ก็ต้องยกโป้ เอายกโป้
ยกโป้ยกที่อะไรนะ
ยับไปให้ยับเอาลุงเนี่ย
กิน
ยกโป้บ่เป็นเด้อ
มันไปกับนิโป้แล้วเนยขี้ก่อน
เป็นอะไรให้จักไล่ทางนั้นนะทักใส่หมวกหนะ บ่
สองไร่เลยนะ
ช่องไล่บ่
ก็ต้องปลาบวงก่อน
ว่าสิได้เปิดห้านเลยขนาดนั้น
เปิดห้านได้อยู่นะพี่น้องเลย
ตักบ่ได้จักเทื่อดอกบ่มีมือลิง เอาหน่อยกระเด็นเรียบร้อย
บุคุยสัวไก่เด้อตำหมูตำข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง
จองไอ้น้อง
แดดมันหาน้ำมันใส่
อืมตามกระปุ่น
บ่แม่นสัวไก่แล้วนี่
ตำข้าวปุ้นพี่น้อง
โมเมนต์ชั่วใกล้บ่
มึงแนมบ่ได้เลยเถื่อ
<laughs> ตามกระปุ่นก็ขากนี่เนาะ
มาหน่อยแม่น่ะมือกล้องนะ
อ๋อ
มึงก็อยากก็ทำได้เฮ้ยน้ำเดียว
มือกล้องก๊อปเนี่ย ไม่ไหวที่ดูตัวสร้างนะพี่น้องเนี่ย เขาบอกตอนยาวคน
ตอนบริษัท
ใจเด็กๆไปใช้เบิดเลยเด็กๆมากินเลย
พูดเออ อืม
ตั้งหายไปเลย
ใช้ลุงลิงกะ
แม่ครัวคือมากินเนาะแม่ครัว
มันกลัวบ่อยากมันกลัวอิ่มมาค่ะ
มันกลัวจับกล่อง
มันครัวเห็นก็อิ่มแล้วมันแซ่บ
ก๊อปปี้เองบุบุคอยอยาก นำไปได้เลยพี่น้อง
แต่พี่น้องเห็นก็ยังอิ่มก่อนแล้ว
ก้มหน้าก้มตาเธอเลยก๊อปปี้นี่พี่น้อง
ย่านบ่ทันหมูเลย บอกว่าเรากินหลาย แต่แม่เรากินโต๊ะเดียวนี่บ่พอพี่น้องเลย
กินไรหน่อยพี่น้องแต่งตัวใหญ่ไป ไม่ใช่ใหญ่อยู่ได้นี่นะ
เฮ็ดบ่ทะ
คือมาเผ็ดเส
ซื่อๆอยู่
กินแบบนี้พี่น้องมันอย่างแซ่บไม่ต้องใส่ตะของตะเกียบดอก เมื่อออกเมื่อลิงไม่ต้องใส่เอามือแล้วมือสดแล้ว
แม่มือ
จังนัว บ่
แม่มือคนนี่แหละบอก นี่มาเกลือน้ำ เอาเห็นครับ หืม พะรุนหายัง
กินข้างหลัง
บวงบ่ เอาบวง ทางไหนคือบ่มีผักอันนี้เอา
นี่เราพูดจะลง
สวัสดีพี่น้อง
มันเผ็ดกับอย่ายุบร้ายนะพี่น้อง มันเผ็ดกับอย่ายุบร้าย
สบายดีจะต่อเลยบ่
อืมบอกว่า
บ่บอกหยังเลย โอ้
ต้องใช้เพชรแนง
บ่ถ้าถ้าจะจบเนี่ย
สบายดีจะเจาะเลย บ่ได้ท่านครับ
กดไลค์กดแชร์นะ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ว่ากันไป
เอาเอาอยากไปกันเลยป่ะ
ฮะ
เอาคิดเลยครับสุดท้าย
บ่ไปอยาก
หลังจากที่ก๊อปอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง
กินแล้วก็สิทาชิม
อิ่มแล้ว เพชรแห้ง โบมักเพชรปานไหน
มันเผ็ดลูก
น้องสาวก๊อปน่ะลุยอย่างเดียวพี่น้องไอ้ผู้
ของหมักของหมักบ่เบิดบ่ถอย
มันเผ็ด
โบเวิร์ดบ่ถอยว่าซั่น
เอากระปุ่น
มันเผ็ดลูก
สู่ได้แล้วเนี่ย
สู้ตาย
มันเผ็ด
ลอยสบายดีไหมลอย
จะเพชรอย่างเดียว
โอ้ยอายกล้องบ่สู่ที่ช่างมันนี่ที่อยู่กันยังสบายดี สบายดีป่าลุงที
ไว้ เผ็ดเผ็ด
แหลมมอนเป็นอย่างไรนะหึ
เอาหู
อาการ
ตั้งช่องให้ร้อยเนี่ย
ให้ก็มาม่าอันเข้าโฆษณาโลหูหวาบ
ไอ้ก็โฆษณาว่า
ฟ้าโธ่
เป็นทะเล
เฮ็ดจังว่าฮู้ว่าบ่ทัน
ไม่ธรรมดา
บัดอยากว่าเจ้าน่ะลายเฮยเหรอจ้ะ นั่งขาเริ่มลายเฮย
กลิ่นมันลอยมา เสียงตั้มก็เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยเสียงตั้มเลยจวดจวดจวด
ไปอ่อนพริกน้ำกินเผ็ด
เอาจะข้ามบัวบัว อ้าปาก
โอ้โหน้ำเอา ความลง
บ่เฒ่าไม่ใช่
บัวละลายแล้วคุณเจอนะ
เฮ้ยอยู่บงงัว ใช่ไหม ฮะ
เอองัวแท้
เมื่อตะเกียวตะเกียวนะ
กี่ตื้อก็ดอกงัว
อืม
ใครประตูมาเทือนสิแลน
หลังจากที่ก๊อฟกินอิ่มแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือ น้องก๊อฟยังบ่อิ่มนะพี่น้องเริ่มสิเบิดแล้ว
ยังยัง
เริ่มไปหลาย
ให้ไก่ย่าง
ยันน้องบ่อิ่มเนาะไผก็ยาออกก่อน
ไอ้บ่
ไผก็จงไว้น้องกินผู้เดียว
ไรไอ้บ่ ไม่ใหญ่
ๆก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องครับ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ
กดติดตามช่องก๊อปปี้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟทำคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องสบายดี
ต้อง ต้องหยังก่อน